คุณกำลังพยายามอัปเดต iPhone ของคุณเป็น iOS 18 แต่ติดอยู่ที่หน้าเตรียมการอัปเดตเป็นเวลานาน ไม่ต้องกังวล คุณไม่ได้อยู่คนเดียว สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tenorshare ในวิดีโอนี้ฉันมีวิธีแก้ปัญหาหลายประการ ปัญหาที่ค้างการอัปเดต มาอัปเดต iPhone ของคุณโดยไม่ต้องยุ่งยาก วิธีที่ 1 ปรับการตั้งค่าอินเทอร์เน็ตเพื่อแก้ไข iOS 18 ที่ค้างอยู่ ในการเตรียมการอัปเดต ก่อนที่เราจะข้ามไปวิธีแก้ปัญหา ตรวจสอบให้แน่ใจว่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของคุณนั้นมั่นคง ตรวจสอบว่าสัญญาณ Wi-Fi ของคุณเสถียรหรือไม่ มันแสดงไอคอนที่อาจอ่อนแอเกินไปในการประมวลผลการอัปเดต หาก Wi-Fi ของคุณไม่แรงพอ ลองเปลี่ยนไปใช้ข้อมูลมือถือ เพียงตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีเน็ตเพียงพอก่อนที่จะเปลี่ยน หากการเปลี่ยนไปใช้ข้อมูลมือถือไม่ได้ช่วยอะไร มารีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายเพื่อเชื่อมต่อใหม่ และตัดปัญหาเครือข่ายไปที่การตั้งค่าทั่วไป แล้วเลื่อนลงไป จากนั้นแตะที่ถ่ายโอนหรือรีเซ็ต iPhone แตะรีเซ็ตแล้วรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่าย ซึ่งจะรีเฟรชการตั้งค่าเครือข่ายของคุณ และสามารถแก้ปัญหาการเชื่อมต่อได้มากมาย จากนั้นคุณสามารถเชื่อมต่อไปยัง Wi-Fi อื่นๆ เพื่อดูว่าช่วยได้หรือไม่ หากไม่เป็นเช่นนั้นอาจเป็นปัญหาของระบบที่ค้างอยู่ วิธีที่ 2 บังคับ Restart เพื่อแก้ไข iOS 18 ที่ค้างอยู่ ในการเตรียมการอัปเดต ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีพื้นที่เก็บเพียงพอ โดยมีอย่างน้อยว่าง 5-10 จิก เนื่องจากพื้นที่ไม่เพียงพอคือสาเหตุทั่วไปของข้อผิดพลาด จากนั้นบังคับ Restart iPhone ของคุณ กดปุ่มเพิ่มระดับเสียง จากนั้นกดปุ่มลดระดับเสียง และกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้จนกระทั่งเห็นโลโก้ Apple ปรากฏขึ้น หลังจากการรีสตาร์ทลองดาวน์โหลดแพ็กเกจ iOS 18 อีกครั้ง อาจมีประโยชน์ในขณะนี้ หากสิ่งนี้ยังคงใช้งานไม่ได้ ถึงเวลาที่ต้องนำคอมพิวเตอร์ของคุณออกมา หากคุณต้องการวิธีที่ราบรื่นและง่ายดายในการอัปเดต โดยไม่มีปัญหาใดๆเหล่านี้ คุณสามารถใช้ ReiBoot ReiBoot เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่สามารถแก้ปัญหา iOS ได้ทุกประเภท และสามารถช่วยคุณอัปเกรด และดาวน์เกรดโทรศัพท์ของคุณได้อย่างง่ายดาย ฉันจะใส่ลิงก์ด้านล่างเพื่อให้คุณลอง ดาวน์โหลดและติดตั้ง ReiBoot บนคอมพิวเตอร์ของคุณ จากนั้นเชื่อมต่อ iPhone ของคุณกับคอมพิวเตอร์ คลิกที่อัปเกรด iOS ที่นี่ จากนั้นเลือกอัปเกรด ReiBoot จะตรวจจับโดยอัตโนมัติ iOS 18 เวอร์ชันล่าสุด และเวอร์ชันเบต้า คุณสามารถเลือกเวอร์ชัน iOS ที่คุณต้องการได้ หากมีให้ใช้งาน คุณจะต้องดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ เฟิร์มแวร์เหล่านี้เป็นเฟิร์มแวร์อย่างเป็นทางการของ Apple ดังนั้นจึงปลอดภัย หลังจากการอัปเดต iPhone ภายในไม่กี่นาทีไม่ต้องรออีกต่อไป คุณสามารถรับ iOS 18 บนโทรศัพท์ของคุณได้ทันที ตอนนี้คุณสามารถเพลิดเพลินกับคุณสมบัติใหม่ของ iOS 18 ได้ หากคุณไม่ชอบระบบ iOS 18 ใหม่ หรือมีปัญหาบางอย่าง เช่น แบตเตอรี่หมด คุณสามารถใช้ ReiBoot เพื่อ downgrade เพียงคลิกปุ่ม downgrade และดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เพื่อ downgrade โทรศัพท์ของคุณ โดยปราศจากข้อผิดพลาดใน 3 ขั้นตอนข้างต้น คุณสามารถกลับไปยังเวอร์ชันที่คุณต้องการ และเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์ที่เสถียรยิ่งขึ้น หากคุณมี iTunes หรือ Finder บนคอมพิวเตอร์ของคุณ คุณยังสามารถใช้มันเพื่ออัปเกรดโทรศัพท์ของคุณ มันคล้ายกัน เพียงเชื่อมต่อโทรศัพท์ของคุณเข้ากับมัน จากนั้นเปิด iTunes หรือ Finder ไปที่หน้าสรุปโดยคลิกไอคอนโทรศัพท์ที่นี่ จากนั้นคลิกตรวจสอบการอัปเดต หากมีให้อัปเดต เพียงกดอัปเดต แต่อาจไม่มี iOS 18 เนื่องจากการอัปเดตล่าช้า หรืออาจใช้เวลานาน เนื่องจากจำเป็นต้องเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ คุณสามารถสลับไปที่ ReiBoot เพื่อการอัปเดตที่เร็วขึ้น โอเค หวังว่าเราจะช่วยคุณแก้ปัญหาการเตรียมการอัปเดตที่ติดขัด หากสิ่งนี้ช่วยคุณได้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อรับเคล็ดลับและคำแนะนำเพิ่มเติมเช่นนี้ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ